สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox เดปมาร์กอีกแล้วนะครับนี่นะฮะ วันนี้พวกเรายืนเป็นบอยแบนด์5คนนี่นะครับ เราจะมาสร้างอะไรกันต่อนะครับ เฮ้ย พี่ก้าบึ้มกลับมาอีกแล้วนะครับ นี่แล้วก็คนนี้ก็คือดีออนซี่นะครับ ไปเปลี่ยนตัวมาใหม่นะครับ เป็น skin มิชลิน <laughs> นะครับ แล้วก็พี่เจมส์นะครับ แล้วก็พี่ปื้มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างอะไรกันติดตามชมในคลิปกันได้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาล่ะโอเคนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราเหลือเว้นว่างไว้นะครับ ที่เดียวเองนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมา ทำพื้นที่ให้มันแบบว่ามีสะพานนะครับ ก้าวข้ามไปด้านหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่แบบว่าหนาแน่นแล้วนะด้านหลังนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีทางต่อไปด้านหลังเลยนะครับ เวลาเดี๋ยวเราไปสร้างในอนาคตด้านหลังเนี่ย มันจะไม่มีคนเดินไปนะ หรือว่ามันจะเดินไปยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างสะพานตรงนี้กันนะครับ แล้วอาจจะมีเครื่องเล่นสักเครื่องหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้วิศวกรเราเนี่ยเป็น คนทำสะพานนะครับ ลองทำดูนะครับ ว่าสะพานของเราหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้หน้าตาสะพานเราเริ่มออกมาแล้วนะครับ เป็นสะพานไม้นะ เอ๊ะเราไม่มี ราวกั้นเหรอ มีราวกั้นไหม ทำได้ไหม ราวกั้น หรือว่าเราจะต้อง ทำอีกแบบหนึ่ง แบบมีราวกั้น
ไปดูให้ อืม ทำไม่ได้
ไม่ได้ มันต้องซื้อ บันไดแบบมีราวกั้นเปล่า
อืม
แล้วก็ปูพื้นแบบมีราวกั้น อ๋อ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอางี้เลย
มันไม่มีแบบเป็นไม้เหรอ มีแบบเป็นอย่างเงี้ย
มันมี ไม้อ่ะนี่ไง support wooden
เพราะว่านี่ก็เท่นะไม้ผสมอิฐ
แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้
อ่าปูปูเลยปูเลยโอเค
เรียบร้อยสะพาน เรียบร้อยสะพานนะครับ ทีนี้ก็ไปทำด้านล่างนะ ให้มันแบบคล้ายๆกัน เอาล่ะ ตอนนี้สะพานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกำลังจะสร้างเครื่องเล่นชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมดูไว้แล้วแหละ มันก็คืออันนี้เอง นี่นะครับ นี่เครื่องเล่นนี้เขาเรียกชื่อมันก็คือ Fireball นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง ให้มันแบบว่า เยื้องๆสะพานมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะในอนาคตนะครับ ผมจะสร้าง roller coaster นะครับ ทะลุผ่านตรงนี้ไปนะ ตอนนี้ผมจะวาง fireball ไว้ประมาณตรง นี้เลยนะครับ นี่ fireball นะ แล้วก็ทางเข้าทางออกนะครับ ก็คือทางเข้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะ ส่วนทางออกเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ทางออกนะครับ นี่ก็คือเข้านี้เล่นแล้วก็ออกฝั่งนู้นไปได้เลยนะครับ ออกไปด้านหลังได้เลยนะ เดี๋ยวเราแต่งเติมคิวก่อน เติมคิว คิวพาร์ท แบบนี้ออกไปด้านหลังได้เลยครับ โอเคนะครับ เครื่องเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตีลังกาหลายตลบหน่อยครับ เดี๋ยววิศวกรช่วยตกแต่งหน่อยครับ ตกแต่งหน่อยนะ
ลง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 
ตรงนี้อาจจะทำเป็นพื้นที่ขายของเล็กๆก็ได้นะ เป็นโซนขายของเล็กๆ ร้านป๊อปคอร์น ร้านผลไม้ ร้าน candy แล้วก็ร้านนี้ อาจจะวางอีกร้านหนึ่งก็ได้ลบอันนี้ทิ้งก่อน ก้อนหิน
ถือว่าวางถือว่าวาง
ร้านพิซซ่า อันนี้ลบเปลี่ยนเป็นต้นไม้ ให้มันจะได้เหมือนกันสองข้าง โอเค ตอนนี้ผมได้แล้วนะ ทีนี้ข้างหลังตรงนี้เราจะทำอะไรอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสวยงามขึ้นแล้วนะครับ ด้านโซนตรงนี้นะ ก็จะมี จุดที่แบบว่าเราขึ้นไปบนสะพานนะครับ แล้วก็นั่งดูเพื่อนเราเล่นได้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าเป็นไงฮะ ร้านค้านะครับ มีทางเข้าทางออกด้วยนะ เข้ามาซื้อของเสร็จแล้วก็ออกไปนะครับ มีจุดที่ให้ เอาไว้นั่งนะครับ ก็สว่างพอใช้ได้นะ ก็ดูเหมือนจะไม่มืดนะครับ ได้อยู่นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มีถังขยะเตรียมพร้อม โอเคครับทุกคนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จัดการเป็นแบบมุมที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมกันให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับมุมนี้นะ สรุป โอเคนะครับ เราจะเริ่มต้นจากสะพานอันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ทำมาด้วยเป็นสะพานไม้นะครับ สไตล์แบบว่า ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่หายากนะครับ จากประเทศจีนนะครับ แล้วก็เสริมด้วยก้อนอิฐนะครับ ที่ก่อตัวกันอย่างสวยงามนะครับ นี่นะครับ สามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้นะ และอนาคตก็จะเป็นแบบ สวนสนุกที่ยิ่งใหญ่นะครับ ด้านหลังนะ โอเคนะครับ ตรงสะพานไม้เนี่ยด้านล่างก็จะมีร้านขายของอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งนี่ร้านขายของเนี่ยก็จะมีแบบประตู ทางเข้าทางออกนะครับ นี่เป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับ ด้านในก็จะมีถังขยะแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะ สามารถซื้อพิซซ่าซื้ออะไรได้นะครับ ป๊อปคอร์นนะ ส่วนใครที่จะมาเล่นเครื่องเล่นด้านนี้ก็มีนะครับ เครื่องเล่นนี่นะครับ ไฟบอลนั่นเองนะครับ ก็เครื่องเล่นหมุนหัวหมุนหัวหัวหัวหมุนไปอย่างนี้นะครับ สนุกสนานกันร่าเริงเลยนะครับ นี่สำหรับเครื่องเล่นนะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครปวดท้องฉี่นะครับ ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ตรงนี้นะ นี่มีถังขยะนะครับ มีไฟอะไรให้แบบพร้อมเลยนะครับ สวยงามนะฮะด้านหลังก็จะมีแบบว่าน้ำพุเป็ดนะครับ นี่ซึ่งน้ำพุเป็ดเนี่ยมาทุก EP นะครับหลังๆมาทุก EP นะครับ ก็สวยงามนะ แล้วก็ตรงนี้เขาแอบ ใส่อะไรไม่รู้ <laughs> signature คุณตัดต้นไม้ผมทำไมครับ โอเค โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้สวนสนุกของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ใน part หน้าเราอาจจะมาซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ เพื่อทำให้ขยายสวนสนุกของเราเติบโตกันต่อไปแล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้พวกเราทั้ง 6 คนต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye จ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ